ตำนานปราสาทบูชาซาตาน Dublin Hellfire Club ดับลินเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งเหนือธรรมชาติ มีสิ่งที่เหลืออยู่อันน่าขนลุกของอดีตอันลึกลับ นั่นก็คือ hellfire club ซากโครงกระดูกของบ้านพักล่าสัตว์สมัยศตวรรษที่ สิบแปด โดยตั้งอยู่บนยอดเขามงเปลิเย่ กลายเป็นสัญลักษณ์ของตำนานที่น่ากลัวและเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัว ร่วมเดินทางสู่ใจกลางของผีสิงในขณะที่เราเปิดเผยความลึกลับอันน่ากลัวที่อยู่รอบ hellfire club ของคลับอันโด่งดังของดับลินกัน ต้นกำเนิดของ hellfire club สโมสรไฟนรกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เดิมทีมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นที่ล่าสัตว์ของวิลเลียม คอนเนลลี ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญทางการเมืองในยุคนั้น อย่างไรก็ตามบ้านพักแห่งนี้ได้รับชื่อเสียงอันน่าสยดสยอง เนื่องจากการรวมตัวของ hellfire club ซึ่งเป็นสังคมพิเศษและเป็นความลับที่ขึ้นชื่อเรื่องความเสน่หา พฤติกรรมลึกลับและข่าวลือที่เกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติ Hellfire Club มีชื่อเสียงในเรื่องสมาชิกที่มีส่วนร่วมในพิธีกรรมลึกลับ ปาร์ตี้สุดเหวี่ยง และกิจกรรมที่น่าสยดสยอง เรื่องราวของฝูงคนผิวดำ การอัญเชิญปีศาจ และพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์วนเวียนอยู่รอบๆคลับ เพิ่มความเคียดแค้นให้กับรัศมีที่เป็นลางร้ายอยู่แล้ว ข่าวลือเกี่ยวกับแมวดำที่กล้าเสี่ยงไฟระหว่างการรวมตัวและเผยให้เห็นกับปีศาจฝังอยู่ในตำนานของคลับแห่งนี้ เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี hellfire club ก็ทรุดโทรมลงเป็นอย่างมาก ความยิ่งใหญ่ของมันค่อยๆเสื่อมถอยลง คนในพื้นที่และผู้มาเยือนต่างรายงานว่าพบกับการเผชิญอันน่าขนลุก ตั้งแต่จุดเย็นที่ไม่อาจอธิบายได้ ไปจนถึงร่างเงาที่เดินเตร็ดเตร่อยู่ในห้องโถงรกร้าง เรื่องราวที่น่าอับอายที่สุดเกี่ยวกับรูปปั้นของบุคคลลึกลับที่มีรายงานว่ามีชีวิตขึ้นมาทรมานผู้ที่กล้าเข้าไปยังคลับแห่งนี้ หนึ่งในตำนานที่ยืนยงที่สุดเกี่ยวข้องกับเกมไพ่ที่ผิดพลาดไป ว่ากันว่ามีคนแปลกหน้าเข้าร่วมคลับเพื่อเล่นเกมไพ่นี้ โดยเผยให้เห็นขณะที่เขากำลังเอื้อมมือไปหาชัยชนะ ด้วยความตื่นตระหนกของสมาชิกจึงประกาศว่าเขาเป็นปีศาจและโยนเขาออกไป ส่งผลให้เขาเสียชีวิตก่อนวัยอันควร บางคนอ้างว่าวิญญาณของนักพนันผู้เคราะห์ร้ายคนนี้ยังคงวนเวียนอยู่และถูกประณามให้หลอกหลอนอยู่ในคลับแห่งนี้ สำหรับจิตวิญญาณผู้กล้าที่แสวงหาที่สิ่งที่เหนือธรรมชาติ ซากปรักหักพังของคลับแห่งนี้ยังคงเปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชม ด้วยบรรยากาศอันเยือกเย็นและลึกลับ ทำให้ที่นี่เป็นแรงดึงดูดแก่ผู้ที่ชอบเรื่องเหนือธรรมชาติและผู้แสวงหาความตื่นเต้น สถานที่แห่งนี้ถือเป็นข้อพิสูจน์ระหว่างประวัติศาสตร์อันยาวนานของดับลินและความเชื่อโยงที่เกี่ยวกับอาณาจักรแห่งสเปกตรัม